ธีการบริหารการปกครองที่ดี ให้ได้ผลดีให้มีประสิทธิภาพสูงว่าควรจะทำอย่างไร แล้วก็ตั้งเป็นหลักเป็นทฤษฎีขึ้น ขึ้นใช้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นรัฐประศาสนศาสตร์ หรือรัฐศาสตร์ ก็มีลักษณะ ที่เป็นการศึกษาตามวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เรียกว่า scientific method หรืออีกในหนึ่งก็จัดเป็น science สาขาหนึ่ง สาขาอะไรสาขาสังคมศาสตร์ แต่มีลักษณะเป็น วิทยาศาสตร์ อีกด้านหนึ่งมีลักษณะเป็นศิลป์เป็น arts เพราะอะไรเมื่อมีการปกครอง นักปกครองที่ดี มีคุณภาพ ต้องเป็นผู้มีศิลปะในการปกครองคนในการเป็นผู้นำคน เพิ่มเติมไปจาก ศาสตร์การศึกษาหาหลัก วิธีการปกครองการบริหารที่ดีอีกด้วย เพราะฉะนั้นรัฐศาสตร์หรือ รัฐประศาสนศาสตร์ จึงมีลักษณะที่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ในส่วนที่เป็นศิลป์นี่เห็นชัด ในเรื่องของสภาวะของความเป็นผู้นำ ที่จะเป็นผู้ ปกครองและเป็นผู้ทำหน้าที่หัวหน้า หรือ เป็นนักบริหาร จะต้องมีคุณสมบัติ ที่รวมเรียกว่าสภาวะความเป็นผู้นำที่ดี เรียกว่า good leadership นั่น มีพื้นฐานมาจาก ทั้งศาสตร์และศิลป์ ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญอีกเหมือนกัน ทีนี้กล่าว ลงมาถึงการบริหารการจัดการที่ดี ที่ฝรั่งเรียก good governance นะ คือหลักธรรมาภิบาลการบริหารการปกครองที่ดี คือหลักความถูกต้อง เหมาะสม บริสุทธิ์ยุติธรรม แถมอีกข้อหนึ่ง เสียสละ ผู้นำต้องเสียสละ ต้องใจใหญ่ คำว่าใจใหญ่คือใจกว้าง เสียสละ ไม่ใช่เอาสบายที่ตัวเองไม่ใช่ ยิ่งเป็นใหญ่ยิ่งเป็นสูงยิ่งต้องเสียสละมาก เสียสละอย่างถูกต้องเหมาะสมบริสุทธิ์ยุติธรรมนี้ด้วย นี่แค่ว่าด้วยดีนะ ทีนี้ เอาจะได้เร็วหน่อย และมีประสิทธิภาพสูง High efficiency คำว่าประสิทธิภาพคืออะไร ความหมายคือ การเปรียบเทียบ อัตราส่วน ของค่าลงทุน และ ผลที่ได้ ระหว่าง สององค์กร หรือองค์กรเดียวกันแต่สองระยะเวลา ขึ้นไป องค์กรไหน มีอัตรา ผล ที่ได้รับ ต่อค่าลงทุนสูงองค์กรนั้นบริหารราชการหรือกิจการ มีประสิทธิภาพสูงกว่าองค์กรอื่น หลักการบริหารทั่วไป เมื่อกี้กล่าวถึงการ จัดองค์กรเพื่อการจัดการ มันเริ่มที่วัตถุประสงค์ว่าจะทำอะไรร่วมกัน ให้ได้รับผลอย่างไร ความต้องการที่จะได้รับผลอย่างไรนะคือวัตถุประสงค์ นำมาซึ่งนโยบายเป็นกรอบ และเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เมื่อได้ วัตถุประสงค์ที่ต้องการมีนโยบายเป็นกรอบปฏิบัติ แล้ว ก็มาถึงการจัดองค์กร ให้สอดคล้องเพื่อให้ได้ผลตามนี้ ให้ปฏิบัติตามนโยบาย ให้ได้รับผลตามวัตถุประสงค์ และวัตถุประสงค์ หลักที่ไม่มี กำหนดโดยตรงโดยทั่วไปเนี่ย ก็คือการบริหารงานให้ได้ผลดี มีประสิทธิภาพสูง ที่รวมเรียกว่า good governance นั่นเอง นะทีนี้ เมื่อเรารู้นโยบายรู้วัตถุประสงค์ต่อไปก็ เป็นการ แบ่งส่วนงานหรือแบ่งส่วนราชการกำหนดอำนาจหน้าที่รับผิดชอบ รวมตลอดทั้งการปกครองบังคับบัญชาเพราะฉะนั้น การปกครองหรือ government การปกครองบังคับบัญชาและการบริหารคือ administration จึงอยู่ในเนื้อเดียวกันในองค์กรเดียวกัน ดำเนินไปด้วยกัน ที่หลวงพ่อบอกว่ารัฐศาสตร์ก็มี รัฐประศาสนศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ก็มีรัฐศาสตร์ หรือมีการบริหารก็มีการปกครองการมีการปกครองก็มีการบริหารฉันใดฉันนั้นแหละอันเดียวกัน ทีนี้ ต่อมาก็ เมื่อจัดองค์กร มันก็พร้อมกันไปกับ กิจกรรมที่เราจะทำร่วมกันมีอะไรก็คือโครงการต่างๆ จึงมีการวางแผน โครงการต่างๆที่เราจะทำร่วมกัน ในแต่ละองค์กร เรียกว่า Project Planning แล้วก็มีกระบวนการของการวางแผน จัดทำโครงการต่างๆที่อยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบ ตามกฎหมาย ที่ได้รับอำนาจหน้าที่มา ตามนโยบาย ของส่วนรวมคือรัฐบาล และ ของส่วนย่อยขององค์กรนั้นๆที่อาจจะกำหนดนโยบายขึ้นเองเพิ่มเติม เพื่อให้การบริหารงานบรรลุวัตถุประสงค์ด้วยดีมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้น เมื่อจัด วางโครงการต่างๆซึ่งอาจจะทำตั้งแต่ต้นและก็เพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการปฏิบัติ จัดการให้โครงการต่างๆนั้นสำเร็จด้วยดีมีประสิทธิภาพสูง นี้ในส่วนปฏิบัติหรือเรียกว่า operation ซึ่งจะมีอยู่ทุกระดับขององค์กร ไปตามลำดับ หน้าที่ความรับผิดชอบ ทีนี้ในการนั้น หน้าที่สำคัญของนักบริหารนักปกครอง หรือหัวหน้าหน่วยงาน ก็จะต้องดูแลจัดการให้การปฏิบัติงานนั้นดำเนินไปด้วยดี ให้สำเร็จ ด้วยดีมีประสิทธิภาพสูง ในขั้นนี้แหละนิยมเรียกกันว่าจัดการหรือ management จัดการก็คือมีหัวหน้ามีผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ดูแลมอบหมายหน้าที่การงานกันมีการแบ่งงานมีการมอบหมายหน้าที่อำนาจการงานให้ซึ่งกันและกัน ไปปฏิบัติเป็นรายบุคคลหรือรายกลุ่ม หรือองค์กรย่อย ก็แล้วแต่ก็ดำเนินไปและมีการติดตามประเมินผลเรียกว่า follow up follow up ติดตามประเมินผล ประเมินผลก็ work evaluation หรือ performance evaluation หรือ performance evaluation เนี่ย การประเมินผลงาน ซึ่งหน่วยนี้เป็นหน่วยสำคัญที่จะช่วย หาข้อมูลตั้งแต่วางนโยบาย วางแผนการจัดทำโครงการต่างๆมากำหนดเป็นแผนงานในระยะเวลาหนึ่งปี ระยะสั้น สองสาม ปี ระยะยาวออกไปสามปีสี่ปีห้าปีสิบปีก็แล้วแต่ อยู่ที่ระดับของการบริหารการปกครอง มีอุปสรรคขัดขวางอย่างไรตัวนักบริหารจะต้องทำหน้าที่แก้ปัญหา และสนับสนุน ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาหน่วยต่างๆให้ทำงานให้ได้ผลดี เพราะฉะนั้นนักบริหารจึงไม่ใช่นักสะสมปัญหา นะ Good leadership ต้องเอามาใช้อย่างเต็มรูปแบบ ที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม คือสภาวะความเป็นผู้นำที่ดี เอามาบริหารกิจการให้ได้ผลดี มาปกครองบังคับบัญชาให้ได้ผลดี มีมอบหมายหน้าที่การงานดูแลตรวจสอบ คอยดูแลและรับรู้ปัญหาของการ บริหารและการจัดการและการปฏิบัติงาน ของหน่วยงานต่างๆที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของตน ทั้งหมด แล้วถ้ามีปัญหาใดต้องรีบแก้ไข และมีอะไรควรจะสนับสนุนช่วยเหลือต้องรีบกระทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการ ประสานงานเรียกว่า coordination ระหว่างหน่วยระหว่างบุคคลภายนอกกับภายใน cooperation การให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน ในระหว่างหน่วยและในภายในหน่วย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่ assistance ต้องดูแลตรงนี้ให้เกิดความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ จึงจะเกิด การให้การช่วยเหลือกันด้วยดี ด้วยความมีน้ำใจด้วยเมตตาด้วยกรุณาธรรม ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันดี นี่ Good Cooperation และระหว่างหน่วยมีการประสานงานซึ่งกันและกันดีไปตลอดทั้ง ภายในองค์กรใหญ่และภายนอกองค์กรเรียกว่า coordination ไม่ใช่ประสานงาน ประสานงาน ให้ดี ตัวผู้นำจะต้อง play The good role of leadership ต้องแสดงบทบาทความเป็นผู้นำที่ดี ช่วยเหลือลูกน้องผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาแก้ไขปัญหาป้องกันปัญหา และสนับสนุนลูกน้องผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติงานให้ถึงความสำเร็จด้วยดีมีประสิทธิภาพสูงตลอดเวลา เพราะฉะนั้น follow up เป็นหน่วยสำคัญ หรือ เอ่อ performance evaluation การติดตามผลงานหรือการประเมินผลงาน ตลอดทุกระยะเวลาจะต้องกระทำแล้วอย่างนี้งานไม่สำเร็จด้วยดีจะไปไหน เห็นไหมนี่กล่าวโดยหัวข้อใหญ่หลักใหญ่ๆนะ แต่หลักรองลงไปรายละเอียดออกไปมีอีกเยอะ แต่เอาเท่านี้ก่อน